กับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมมื้อนี้ช่อง JGK จากก็ฟาร์มพามาเก่าค้อนไปครับนะเก่าค้อนไปเออ
ตรง
อ่ามื้อนี้อ่าได้อยู่ครับได้อยู่
ตรงตรงตรง
เก่าไปจักหน่อยเดี๋ยวขาหลังมันก็เหยียดเองละ อ่ามื้อนี้ช่อง JGK จากก็ฟาร์ม
หยุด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 
พามาเบิ่ง อ่าลูก
หยุดอ่า
K I S K ตอง C นะครับ S K C C C นะครับเออเป็นลูก S K ตอง C นะครับอ่าตอนนี้เอามาหลายตัวเท่าไหร่ <laughs> อยากไปฟังปุ่นกัน ว่าหน่อยอ่อนอ้วนโอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันต่อกันไปไปไป
โอ้ดากยางบานครับพี่น้องครับ เออเออนั่นละน่ะยินเออเดี๋ยวไปไปอีกแล้วนี่
ไปไปทั้งหมด
เดี๋ยวโอ้ยหัวหน่อยก็จะเป็นหลาย <laughs> อันอันนี้อันนี้ อันนี้ ตัวนี้เป็นน้องซ้ายเขาเนาะอันนี้เป็นน้องซ้ายเขาเนาะนี่
น้องซ้าย
อันนี้เป็นน้องซ้ายเขาครับลูกซูเปอร์เอ็กครับโอ้หนังหนากระดูกไงบันทายบานมากครับน้องซ้ายเขาครับคุณนะครับ อ่าน้องซ้ายเม็ดสี กำลังจะมาคือพีนะครับแต่หังบาสูพีมันนะครับ
หยุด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 
อ่าพออ่าเกาต้องเกาให้มันนะครับนะเอออ่าเนี่ยครับผมอันนี้เป็นลูก เอส เค ซี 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 นะครับตอนนี้ท้องกับซูเปอร์เอ็กได้กี่เดือนแล้วครับ ให้ท้องยังก่อน
ผู้เบกละ
อ่ากี่เดือนครับ
อืมสี่เดือนละ
อ่าท้องกับซูเปอร์เอ็กได้สี่เดือนนะครับท้องกับซูเปอร์เอ็กได้สี่เดือนนะครับสวยนะครับสวยสูงใหญ่ยาวนะครับสวยสูงใหญ่ยาวนะครับตัวนี้ อ่าหน้าตาสวยโบ๊ทเข้มเลยนะครับหน้าตาสวยโบ๊ทเข้มเลย อ่าหมอได้เฮ็ดเขานี่ครับ
โมโห
อืม
ถามมึงเลยก็ว่าหมอทั้งไหนบุมันลืม
โมโหเรื่องอีกก็ดิ
อืม
เจ้าของว่าแท้ๆดิ
ว่าหมอทั้งหัวใหญ่ถามเมียมันดอก
<laughs> อ่าเนี่ยครับ อันนี้ได้จักปีพอสามปียัง
บ่บ่
ยังมาทันพอสามปีเนาะโอ้ยใหญ่ ความสูงอันนี้ร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบร้อยห้าห้ามอร้อยหกสิบอยู่
อืม
ร้อยห้าห้าขึ้นนะครับตัวนี้น่าจะร้อยห้าห้าขึ้นนะผู้หาง เหมือนเหมือนเหมือนมันไปปลาย ขนหางที่จริงมันจะยาวมากเลยนะเนี่ย <laughs> ก็จังว่าคนเอากันไก่มาตัดปลายหางคนหางมันเนาะตั้งตรงกันดีดีที่จริงยาวหลากพื้นเลยเนี่ยผมเบิ่งเลย เนี่ย
โอ้ยมันก็เหยียบไปยังเนี่ย
ไม่มีตำหนิอะไรนะครับไม่มีตำหนิอะไรสวยนะครับตัวนี้ ขาหลังขานี้ไปไหนไป เวลาถอยหลังขาหลังหน่อยนึงเด้อ
ตรงตรง
การนึงการนึง อีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง
ตรง
แล้วก็เชื่องดีเด้อเลยเนาะเอาพอ
หยุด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 อ่ะ
เอออ่าเนี่ยลูกรักเพิ่นครับลูกรักเพิ่น สวยนะครับได้ทองเดซูเปอร์เอ็กได้กี่เดือนแล้วก็ครับ
สี่เดือนประมาณสี่เดือนกว่าๆล่ะ
อ่าประมาณสี่เดือนกว่า
บ่ทันถึงห้าเดือนหรอก
เก็บใบเก็บหลอดผสมให้ดีๆนะ
ครับ
อย่าให้หาย
อืม
เก็บไปทุกตัวตัวมูตัวผู้ก็ได้
เก็บไปทุกตัว
เออเก็บไว้สำคัญ นะครับนี่ครับยาว นี่ เจอจูงพอดีละจูงยางอ้อมโชว์พอดีเลย นี่ครับโอ้โหสวยครับโอโอเคพ่อยืนเองเลยลูกยืนเองเลย
อืม หยุดหยุดหยุด
เงยคอขึ้นลูกนะ
ตรง หยุดหยุด
อ้าว เนี่ยครับ
มันก็ไปกินไปยังอีก
สวยเลยนะครับแผ่นหลังเนี่ย กระดูกไงนะครับ นะครับแผ่นหลังบึกเลย แผ่นหลังบึกเลยนะครับแผ่นหลังบึก สวยเลยนะครับตัวนี้ครับ
เอา นั่นนี่เมียนจี
ย้ายแล้วไปไหนล่ะ
ย้ายไปค้นปู
กวนปู
ค้นปู
โอ้โหเอามากินเนื้อมาขายเนี่ยครับ
เอามาขาย
โอ้โหโลละเท่าไหร่
ลุงพันโลแปดสิบ
โลละแปดสิบถือแค่วะ
อืม อืมขั้น
หายากได้เลยนี่แถวบ้านผมนี่บ่มีเลยแหละปู
ขั้นแม่นอันคนมาซื้อไปกินกันร้อยหนึ่ง
อืมครับ เนี่ยผู้ใดมักปูก็มีปูขายนะปูนะหายากแล้วได้บ้านผมบ่มีเลยล่ะ
อืม
ฉีดกระชับสวยนะครับนมสีเต้าเนาะ
นมตีเต้า
อ่านมสีเต้านะครับกระทู้ขาสวยนะครับเล็บจิกนะครับ ทางด้านหน้าด้านหลังนะครับ วันนี้ไม่ได้ไม่ได้เลี้ยงแบบฟาร์มนะครับเลี้ยงแบบอะไรยังล่ะ
ธรรมชาติ
ไล่เลี้ยงเนาะบอกง่ายๆ
เอออะไรเลี้ยงแบบเลี้ยง
ไล่เลี้ยงนะฮะไล่เลี้ยงตามทงนะตาม
แบบธรรมชาติมาสั่น
สวนตามยัง เนี่ยครับ อันนี้ก็มีหลายตัวนะครับอันนี้เป็นลูกเอียงกว่าโกโกเด้ง
โคเด้ง
อันนี้น้องเขาเนาะนี่นี่นี่น้องเขานี่ นี่น้องเขาครับน้องเขาเป็นลูกซูเปอร์เอ็กนะครับ เป็นลูกซูเปอร์เอ็กนะน้องเขาพี่เขาก็ท้องกับซูเปอร์เอ็กนะอันนี้น้องน้องใส่ใส่กับแม่ของเขาได้เป็นตัวมันนี้มา เนี่ยแผงคอหนามากเลยลูกซูเปอร์เอ็กตัวนี้กระดูกใหญ่หน้าตาสวยเลยเห็นไหมครับเนี่ย สีกำลังมาเลยนะสีกำลังมา นี่ตอนนี้พี่เขาก็ท้องกับซูเปอร์เอ็ก ผมว่าไปกวดน้องขอแค่ภาวนาให้เป็นตัวเมีย <laughs> อันนี้ชอบตัวผู้ตัวเมีย
โอ้ก็จะได้ตัวแม่อยู่
<laughs> เกษตรกรแกก็อยากได้ตัวเมียนะครับเพราะว่าในคอกแกตัวผู้หมดเลยครับวัวเล็กเนี่ย มีอยู่สามสี่ตัวเป็นตัวผู้หมดเลย
ห้าตัว
ห้าตัว
ตัวผู้ห้า
ตัวผู้ห้าตัวเลยครับไม่ได้ตัวเมียสักตัวรอลุ้นตัวนี้นะว่าจะได้ตัวผู้ไหม อันนี้คือว่าดวงเลยนะครับเนี่ยถ้าเลี้ยงวัวขนาดนี้แล้วได้แต่ตัวผู้
หมอมันเป็นผู้ปีได้ตัวเมียหลายอยู่
อ่าทุกปีได้ตัวเมียปีนี้ได้ตัวผู้สลับกันเนาะครับเนาะ
หัวหาแม่ออกตัวแม่ตัวเดียวแล้วขายไปกับแม่มันพร้อม
เนี่ยครับสวยมากเลยครับ
แม่มันหูยาว
เฮ้ยสวยเลยครับเนี่ยวัวตัวนี้ที่จริงลำตัว smooth มากเลยนะครับถ้าเราได้จัดท่าแล้วก็เกาให้มันดีนะครับแต่อันนี้ไม่ได้เกาไม่ได้อะไรให้เขานะครับก็คือปล่อยให้เขาผ่อนคลายนะครับเดี๋ยวเขาจะหุนหวยนะครับ อันนี้ก็เริ่มหุนหวยละ <laughs> แต่ตอนนี้นิสัยเชื่องมากครับนิสัยเชื่องมากเจ้าของก็ยังไม่เปิดราคานะครับเจ้าของก็ยังไม่เปิดราคา ถ้าท่านใดชอบจริงๆเนี่ยเสนอมาเดี๋ยวผมจะมาช่วยคุยกับเจ้าของให้ <laughs> เนาะ เจ้าของบอกว่าอยากเอาไว้รุ่นลูกก่อนเพราะว่ามีสวยตัวเดียวในคอกนะครับเจ้าของก็ยังไม่อยากเปิดราคา แต่ถ้าท่านใดชอบตัวเนี้ยโอ้ผมก็ชอบมากเลย
ชอบหามาสองสามปีแล้วไปพ่อตัวนี้
รอให้เจ้าของก็เปิดละ อืม
ก็เลยเอาเลยพุ่มมัน ลุงเรามาเอา
ตอนเอามามันใหญ่ซ้ำเด้ซ้ำบักตัวผู้ปะ
ไปบ้านน้องแจ้งเบิ้น เอามาทำ ลำตัวผู้ตัวนี้ละ
อ๋อ
ได้สิบสี่เดือน
อืม
ใหญ่กว่านี้นี่อีกน้อย
ตอนนั้นว่าราคายังมาป่านนี้ <laughs> แต่ราคาป่านนี้แตะมาได้เลยล่ะ
บ่ปานนั้นดอกตอน ตอนค้านมอยู่นั่นที่มีไปให้มันหาหมื่นมันบ่สั้นเอาบัดนี้เขาไม่หกหมื่นมันเดียวหกสิบห้า
อืมครับ
บัดนี้ขายสิบมือมาสี่หมื่นสิบห้าร้อยหนึ่งเนาะ วันนี้เขาก็ไปซื้อมาสี่หมื่นห้าพัน
ครับ
เออแล้วก็ถามมองแม่มัน
แล้วแปะแม่มันมา อืม
เอาแม่มันเขาขายแล้วลุงเพิ่นขายแล้วขายไปถึงอื่นบัดนี้เขาบ่มาเอาเขามาขืน
ครับ ครับ
บัดนี้ตัวก็น้ำไปอีก
ครับ
มันก็ทับ
และตอนตอนนั้นราคายังบ่ทันปานนี้
เออทับซีไว้ไว้
แม่นครับ
ทับซีไว้ไว้ก็เลยเอามาเลย
บ่ติด
สี่สิบห้าทอกันกับลูก
อืมบ่ติด
บัดนี้พอมาขึ้นปั๊บมาทับลูกนี้เสียเดียวติดเลยเออ
ใส่ใหม่เลยเออนะครับ
มันนี่บ่ออกตัวแม่ให้
ยังว่าอยู่
โอ้ตอนนั้นอ้วนอ้วนนึกที่แล้วเนี่ยตอนมันมาลูกอ่ะ
ธรรมดาลูกรีดนมเนาะ
เออบ่อนเหลือก็เลี้ยงธรรมชาติด้วยกัน
ครับ
เฮงจอยกลัวอยู่นี่อีกอยู่บ้านผมมันบ่ค่อยมีหยา
<laughs> เดี๋ยวนี้แล้วปลูกหญ้าแล้วจ้ะหญ้าเต็มแล้วเด้เดี๋ยวนี้
เออ
ตุกพี่อะโอ้
เดี๋ยวนี้แกมีมีอย่างแน่ล่ะ
ใหญ่ยาม
แม่พันธุ์งามๆมีบ่
เอ่อ
มันขายไปเบิด
ผมเลยขายให้แล้วแล้ว ไอ้หมูงามๆเหลืออยู่
อืม
เมื่อกี้ตัวดอกเหลืออยู่
ตัวผู้ใหญ่ยังอยู่บ่
แม่ลูก ผู้ใหญ่อยู่อยู่ครับ ผู้ใหญ่อยู่
เออมีตัวผู้น้อยตามน้องอีกบ่
มีครับแล้วเอามาสามตัวแล้ว
เออ
เนี่ยครับ โอ้โคนหางใหญ่สูงมากเลย เบิ่งเบิ่งฐานนม นมชี้ออกด้านข้างเนี่ย ถือว่าเนี่ยครับ เห็นไหมครับ
อืม
เนี่ย นมชี้ออกด้านข้างอย่างเงี้ยมันเป็นบ่งบอกที่ลักษณะดีนะครับเพราะว่าเวลาวัวกินนมเนี่ยกินง่ายมาก
อืมอืม อืม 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 แม่น
ไม่ต้องไปหานี่นั่นเนาะ
อืม อืม
พอออกลูกมาปุ๊บปากไปจูนมนี่ครับ มันจะกินได้ง่ายเลยครับนี่เทคนิคในการเบิ่งเลือกงัวอีกแค่นึงนะครับ
นี่ เออ
หัวนมหน่อยนะครับ เห็นว่ามันจะดีออกมาด้านข้างอีกใช่ครับ นึกภาพตามก็คือว่าปากงัวหน่อยโผล่เข้าไปปุ๊บดูดได้ปั๊บเลยบ่ต้องไปจับอิหยังให้มันยากเลยครับ อ่าหลังตัวมันจะตรงไปหรือเบี่ยงเข้าไปทางในเสียครับงัวหน่อยออกมาใหม่มันก็จะอันนั้นยากนะ
เดี๋ยว
อ่าตาจูมันหนีได้จักหน่อย ใกล้จบคลิปแล้วเออ
โอ้มันอันนั้นแล้วมัน
เออพ่อ
หากระดูกเขามันนี่ก็หายากอยู่ที่มีออกมา
อ่ะ ครับ
มีแต่กระดูกน้อยๆเดียวเนี่ย
แต่ลองไปไปมันดูมันจะเฉิดคว้างามวะลองไปมันอีกเลย
มันจะไปหาหมูอยากกินเพียงอย่างบ่เป็นเลยเฮ็ด
<laughs> อ่ะยืนเฉยๆลูก
เฮ็ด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 
นี่ อ่ะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง JGK จากัวฟาร์มด้วยนะครับ
เฮ็ด
อ่าเดี๋ยวถ้าท่านใดชอบตัวนี้ก็ถ้าอยากเสนอราคาก็เสนอมานะครับ เดี๋ยวผมจะอ่ามามาพูดคุยกับแกให้นะครับ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
เดี๋ยวถ้าอยากมาดูตัวจริงก็ มาได้เนาะ <laughs> เดี๋ยวจะพามาดู
โอ้มาไหนมาชมมาหยัง
อ่าเดี๋ยวจะพามาดูนะครับ
อืม
อ่าแต่ราคาแกก็ยังไม่ทันได้อยากขายนะครับ แต่ถ้าท่านใดชอบจริงๆก็ลองเสนอมาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะมาคุยกับแกช่วยให้นะครับอ่าวันนี้ช่อง JGK จากัวฟาร์มก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ